ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเรื่องที่2ของระบบเศรษฐกิจในโลกปัจจุบัน เรื่องที่2นี้ก็จะเป็นเรื่องของระบบเศรษฐกิจนะครับ ระบบเศรษฐกิจเนี่ยหมายถึงกระบวนการทางเศรษฐกิจที่เกิดจากความร่วมมือของมนุษย์ ในการสร้างและการใช้ทรัพยากรเพื่อตอบสนองความต้องการ ระหว่างกันของสมาชิกในสังคม ที่มีการปฏิบัติคล้ายคลึงกัน ก็คือ การสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ใช้ทรัพยากรต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของ ผู้บริโภคหรือสมาชิกในสังคมนะครับ ระบบเศรษฐกิจนะครับ มันจะแบ่งได้เป็น3ลักษณะก็คือ ระบบเศรษฐกิจแบบ ทุนนิยม ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม แล้วก็ ระบบเศรษฐกิจแบบผสม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ลักษณะแต่ละประเภทเนี่ย มันจะมีลักษณะหรือการดำเนินงานที่แตกต่างกันอย่างไรครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เรามาเริ่มที่ประเภทแรกก็คือ ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมเนี่ยหมายถึงระบบเศรษฐกิจที่ เอกชนเนี่ย เป็นเจ้าของ หรือมีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สิน มีเสรีภาพ ในการผลิตว่าจะผลิตอะไรผลิตอย่างไรผลิตเพื่อใคร โดยรัฐบาลเนี่ยจะไม่มีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องหรือควบคุมกิจกรรม ทางเศรษฐกิจใดๆ ถ้ามีก็จะน้อยมากเลยครับ ระบบเศรษฐกิจแบบนี้ ต่อไปนะครับ ลักษณะเด่นของระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมเนี่ย การดำเนินกิจกรรมต่างๆเนี่ยจะผ่านกลไกราคา ถ้าผู้บริโภคเนี่ยต้องการสินค้าหรือบริการชนิดใด ก็จะเต็มใจที่จะจ่ายเงินซื้อสินค้าหรือบริการนั้น ผู้ผลิตเห็นโอกาสที่จะได้กำไรในการผลิต สินค้า เช่น ในการเปิดภาคเรียนครับ สินค้าพวกชุดนักเรียน พวกอุปกรณ์การเรียนเนี่ย ก็จะ ขายดี ผู้ประกอบการเห็นว่า ผู้บริโภคเนี่ยมีความต้องการมาก ในระยะนี้ ก็ระดมผลิตสินค้าออกมา ขายมาแข่งขัน อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่จะป้องกันการ ค้ากำไรเกินควร หรือเอากำไรเกินควรก็คือ แต่ละเจ้าแต่ละร้านของผู้ผลิตเนี่ยก็จะมาแข่งขันกันเอง ราคามันก็ทำให้ราคาเป็นไปตามกลไกของตลาดครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อดีข้อเสียของระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมกันครับ ครับ เรามาดูในส่วนของข้อดีและข้อเสียของระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมกัน เริ่มที่ข้อดีก่อน ก็คือ 1. เกิดแรงจูงใจในการผลิตสินค้าและการทำงาน เกิดแรงจูงใจยังไงก็คือว่า เอกชนเนี่ยหรือประชาชนเนี่ย เป็นเจ้าของ กรรมสิทธิ์หรือเจ้าของธุรกิจของตนเอง เมื่อเราผลิตสินค้าไปสู่ผู้บริโภค ผู้บริโภคก็ซื้อสินค้าเรา แล้วเราก็ได้ผลตอบแทนก็คือเงิน มันก็เลยเกิดแรงจูงใจในการผลิตสินค้าและการทำงาน 2. เมื่อเกิดแรงจูงใจแล้ว มันก็ส่งผลให้สินค้าเนี่ยเกิดการพัฒนา แข่งขันกันแต่ละเจ้า คุณภาพสินค้าในตลาดนะครับ ก็จะดีขึ้น 3. บุคคลในระบบเศรษฐกิจเนี่ยมีอิสระในการใช้ทรัพยากร เราเป็นเจ้าของธุรกิจเอง เอกชนเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เอง เราจะเลือกใช้ทรัพยากร อย่างใดก็ได้ อันนี้คือเรามีอิสระในการใช้ทรัพยากร 4. ผู้บริโภคเนี่ยมีโอกาส เลือกซื้อสินค้าและบริการต่างๆได้อย่างเป็นธรรม ไม่มีการผูกขาดจากเจ้าใดเจ้าหนึ่งครับ ครับที่พูดว่า เราสามารถซื้อสินค้าและบริการต่างๆได้อย่างเป็นธรรมมากขึ้น เพราะว่า ในตลาด สินค้าและบริการเนี่ยเขาจะแข่งขันกันเอง เราก็มีโอกาสเลือก ว่าจะซื้อเจ้านั้นไม่ซื้อเจ้านั้น อันไหนดีเราก็ซื้ออันไหนไม่ดีเราก็ซื้อ อันนี้คือ เราสามารถเลือกสินค้าได้อย่างเป็นธรรมได้มากขึ้นครับ ไม่เกิดการผูกขาดจากเจ้าใดเจ้าหนึ่ง ส่วนในส่วนของข้อเสียนะครับ ก็ 1 ทำให้ รายได้เนี่ยของประชาชนเนี่ยไม่เท่าเทียมกัน ก็คือเงินส่วนใหญ่ก็จะไปตกอยู่ที่ เจ้าของธุรกิจ เป็นหลัก 2. ถ้าผู้ผลิตเนี่ย มีน้อยราย โอกาสที่เขาจะรวมตัวกันเนี่ยแล้วผูกขาดสินค้าเนี่ยสามารถเป็นไปได้ อันนี้ก็คือข้อเสียของ เศรษฐกิจแบบ ระบบ ทุนนิยมครับ